ฉันจะขึ้นแล้วเธอก็ตามแล้วกันนะ
อ๋อได้ค่ะถ้าเสียงฉันอำนวยนะคะตอนเนี้ย
จำเลยเยอะแยะหากยังไม่มีอะไรจะกล่าว
เออ
ยอมมอบใจเมื่อสายดีๆความผิดของเธอนั้นมีดังนี้ ร้องต่อเลยนะ
เออหนึ่งคือฉันน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกล เอออะไรนะคะ
ชื่อว่าฉันสนองไม่ว่าเป็นเรื่องใด
เออโทษนะคะที่รักคุณยังฟังอยู่ไหม
ข้อต่อไปนั้นก็สำคัญ
เออร้องไม่เป็นละค่ะ ขอเปลี่ยนเพลงค่ะ
สามกับสี่นั้นนั้นมาชอบใช้
อ่ะใช่ค่ะอย่างนั้นเลยค่ะดำน้ำไปค่ะ
เต้นเต้นโดดชดใช้
อะอย่างนั้นเลยค่ะสดใสมากค่ะคุณ
นับจากนี้ต้องอยู่ อะไรวะ
เออนอกจากนี้ต้องอยู่ฉันตลอดชีวิต
ตลอดไป
something ค่ะ อ่าฮะอย่างนั้นเลยค่ะ
ไม่น่าเลือกเพลงนี้เลย
<laughs>